คะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางคนบอกว่าทำไมจัดช้าทำให้น้องแอนไม่ค่อยจะมีเวลาซ้อมก็จริงค่ะแต่จัดได้ก็บุญแล้วค่ะเพราะว่าเขาไม่ให้จัดค่ะเขาให้คนดูเข้าไปดูได้แค่50คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็เป็นสถานการณ์โควิดที่มันย่ำแย่จริงๆอ่ะแล้วโรงถ่ายถ้าเราจะไปถ่ายแบบออนไลน์ก็ห้ามคนเกิน50เพราะช่วงนั้นเราต้องยอมรับนะว่า มันระบาดหนักมันเล่นเราหนักมากไอ้เจ้าโควิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะหนูอ่านทุกคำค่ะ แต่บางคำเนี่ย เขาถึงขนาดมาถามว่า มีคนเข้ามาด่าหนูว่าอีช้างน้ำอีช้างน้ำแปลว่าอะไรคะ
ไม่แต่เขาบอกว่าสิ่งที่
เขาก็มาถามแม่อย่างเงี้ยแม่บอกเหรอเอ้า
ความที่
<laughs> เราก็อย่าไปสนใจเลยอันนั้นมันก็เกินไปหรือเปล่า
ไม่แอนคำที่แอนบอกว่าแบบรู้สึกผิดที่สุดหมายถึงว่ารู้สึกแย่ที่สุดคือแบบว่าเหมือนเป็นตาบาปของเขามาถามจี้ว่าแบบเออเป็นตาบาปของสายสะพายไทยอ่ะแปลว่าอะไรเราก็แบบ
นะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเขาถามเขาถามตราบาปแปลว่าอะไรเราก็
แล้วเราก็ช็อก คือตอนนั้นจี้ก็ช็อกแบบว่าแบบจะอธิบายยังไงวะ
คือต้องถามคุณผู้ชมทุกคนนะคะถามแฟนๆทุกคน
คือแบบแรงมาก
มันเป็นตรา